สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โจทย์ข้อ 5 นะครับ โจทย์กำหนดตารางแจกแจงความถี่มาให้นะครับ ให้ช่วงคะแนนมาแล้วก็ให้ความถี่ของแต่ละช่วงนะครับ โจทย์ถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ สำหรับในกรณีที่ ข้อมูลให้มาอยู่ในรูปตารางแจกแจงความถี่นะครับ ก็คือมีหลักดังนี้นะครับ ก็คือเราต้องสร้าง2คอลัมน์เพิ่มนะครับ โดยที่คอลัมน์ที่3นะครับที่สร้างเพิ่มมาคอลัมน์แรกเนี่ยนะครับ ก็คือจะแทนจุดกึ่งกลางของแต่ละช่วงคะแนนนะครับ สัญลักษณ์ก็คือ xi ครับ fi คือความถี่นะครับ เพราะนั้นมาดูนะครับ ช่วงคะแนนช่วงแรกนะครับ จุดกึ่งกลางช่วงก็คือได้2นะครับ ช่วงที่2นะครับก็คือ7นะครับ ช่วงที่อันตรภาคที่3นะครับก็คือ12นะครับ อันตรภาคที่4นะครับก็คือ17นะครับ จะเห็นว่าเพิ่มทีละ5นะครับ แล้วก็อันตรภาคสุดท้ายนะครับก็คือ22นะครับจำนวนความถี่ทั้งหมดนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ก็คือจะใช้ตัว n นะครับ จะเท่ากับ20ก็คือผลบวกรวมของคอลัมน์นี้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วถัดมานะครับ ก็ให้เราหา fi คูณ xi นะครับ ก็คือความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางช่วงนะครับ เพราะนั้น3คูณ2ก็จะได้6นะครับ4 7นะครับ28นะครับ10คูณ12นะครับ ก็ได้120นะครับ2คูณ17ได้34นะครับ1คูณ22ก็ได้22นะครับ เสร็จแล้วให้หาซิกมานะครับของ fi xi นะครับ ก็คือผลบวกรวมนะครับในคอลัมน์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ปรากฏว่าได้ผลบวกรวมเท่ากับ นะครับ6บวก28บวก120บวก34นะครับบวก22เดี๋ยวเรามาค่อยๆบวกกันนะครับ ตัวนี้บวกกับตัวนี้นะครับ ได้ทั้งหมด50นะครับ6บวกกับ34นะครับ ได้40นะครับ50บวก40ได้90นะครับ แล้วก็บวกกับอีก120ได้210นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ ค่า mean หรือ x bar นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ sigma fi xi นะครับ หารด้วยนะครับ n ก็คือจะเท่ากับนะครับ210นะครับ ตั้งหารด้วย20นะครับ เพราะฉะนั้น0ตัด0นะครับ ก็คือ21หารด้วย2นะครับ ได้ทั้งหมดเท่ากับ 10.5 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คืององูครับ